We have taken objective Echo.
ทักทายสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆ ขอต้อนรับพี่ๆเพื่อนๆเข้าสู่เกม Delta Force นะครับมา เริ่มกันเดี๋ยวผมจะอธิบายในเกมนะครับ การตั้งค่าภาพผมจะขออธิบายเป็นช่วงท้ายคลิปนะครับหากใคร อยากจะรู้วิธีตั้งค่านะครับแนะนำว่าให้ไปดูช่วงท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวเป็น2 part นะครับ part แรกผมจะลองเล่นกับ ROG Ally นะครับด้วยการใช้แค่ จอยในเครื่องเกมครับ นะครับมา กำลังตึงครับตอนนี้ นั่นเจอแล้วหนึ่งคน เรียบร้อยครับเก็บไปหนึ่ง วิ่งไปครับวิ่งไป ไปเลยไปเลย เกมกำลังตึงครับ เฮ้ย นี่ไงหนึ่งศพตรงนี้ เก็บไป ตรงนี้คือ ตรงที่เป็นอาวุธหรือเปล่า คลังอาวุธนะครับ ใช้จอยเล่นความรู้สึกเหมือนกับเกมของWarzone นะครับ แต่มันจะไม่มีสไลด์เนาะในการสไลด์เล่น นะครับมา เรามาที่ chapter ต่อไปครับ เกมค่อนข้างสนุกนะครับภาพลื่นเลย ผมปรับไฟแค่15 วัตต์นะครับประมาณนี้นะเดี๋ยวอธิบายให้ละเอียด ท้ายคลิปนะครับเรื่องการตั้งค่าภาพของผม
Allied troops launching an assault on Objective Bravo.
ยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้ว
Sector Foxtrot captured.
ตรงนั้นนะมีการยิงกัน
Objective Charlie 2 is ours.
ไป ครับไป วางระเบิดไปอ้าว เป็นปืนซะงั้น ยิงหัวสิครับยิงหัว
Feeling better? Doctor is here.
มาครับมาปืนขึ้นมาครับ ข้างหน้านี้น่าจะเยอะนะบอกเลย โดน ยิงครับยิงยิงเอาหัว เรียบร้อยครับหนึ่ง
Get some shade.
ไปเลยครับ ไปเลยไปเลย ยิงโดนไม่โดนบ้างมีนะครับ
We've secured Sector Charlie.
มันเป็น skill ของเรานะครับตรงนี้ บ้านคอน smoke ไปช่วยเพื่อนเรา
Bite the bullet, you'll be fine.
ไปครับเพื่อน โอ้โหเยอะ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 ครับเยอะโอ้โหตายตาย วิ่งเข้าบ้านควันก่อนครับ ต้องหาที่กำบังก่อนนะครับ เอา โดนนะครับตอนนี้ ช่วยเพื่อนก่อนเรียบร้อยครับเก็บไปหนึ่ง เปิดบ้านควันก่อนครับ ยิงเลยยังไง
You okay?
<laughs> เพิ่มเลือดให้ดูให้เพื่อนไปครับไป
Allied troops launching an assault on Objective Delta.
ไปครับไป เพื่อนอาจจะงงนะว่าเกิดอะไรขึ้นผมนี่แหละครับอยู่เบื้องหลัง ไปครับไป ไม่ต้องกลัวนะ เพิ่มเลือดให้ ไปครับไป ไปครับไปเลย
Take a strong dose.
นี่ไปไหนหมดเนาะ หรือว่ามาโซนนี้ ไปครับไป
Objective Charlie 2 is under attack.
โอเคครับ ไม่มีนะจุดนี้ คว้างระเบิดไม่ใช่สิ
We've secured Sector Bravo.
ตรงนั้นนะระเบิดก่อนไปก่อนครับ
Objective Bravo is ours.
อยู่ตรงนู้นเต็มเลยเก็บของก่อน
Sector Alpha captured.
นะครับไป ยิงแล้วค่อยแดชลอสนี้เนาะแดชหนี ไปเลย ครับ
Take some cover!
ไปช่วยเพื่อน
The enemy is nearing their goal.
ติดตามครับโอ้โห
Learn from our mistakes and come back stronger.
ค่อนข้างสนุกนะครับเกมนี้ จากที่ลองเล่นดู มาครับ มาถึงช่วงที่ผมจะต้องมาแนะนำนะครับว่าตั้งค่ายังไงบ้าง ก่อนอื่นจะให้ดูตรงนี้นะครับ เข้ามาในเครื่องเลย หน้าจอปรับอยู่ที่ 120 เฮิรตซ์ เปิดเป็น AFMA นะครับตรงนี้ แล้วก็เปิด AMD RIS ครับ ตรงนี้จำกัดอยู่ที่ 60 SPF นะครับ สำหรับในตัวเกมครับ ผมจะตั้งค่าประมาณนี้นะ เข้ามาดูด้วยกันนะครับ กราฟิกครับ ตรงนี้จะปรับเป็น AMD นะครับ ตรงนี้เป็น Full เนาะ เต็มหน้าจอเลย ตรงนี้ปรับเป็น 720p ครับ ตรงนี้ 60 ตรงนี้ 16:9 ตรงนี้คือ 50 นะครับ ตรงนี้ก็ 50 ตรงนี้ 5 ตรงนี้ 50 ก็คือตรงนี้จะเป็นตัวเดิมครับ ตรงนี้คือ low หมดเลยนะครับ ปรับเป็นต่ำสุด ตรงนี้คือ AMD เนาะ 2.0 นะ เกมนี้โอ้โหมันมาก ถ้าเปรียบเทียบก็คือ Battlefield นะครับ Battlefield ขนาดย่อมๆสำหรับ AMD นะครับที่ผมใช้ก็คือเป็นเวอร์ชันล่าสุด 25.10.13.10 ก็คือปรับเป็น ตัวแรงที่สุดนะครับใน AMD ก็คือปรับเป็น Hyper Mode นะครับ มันจะทำให้หน้าจอของเราเวลาเราตั้ง 720p อย่างนี้ครับ มันจะ upscale ภาพให้เป็น 1080p อัตโนมัติ วิธีนี้ก็คือผมใช้ในการเล่นเกม เป็นปกติเลยนะครับสำหรับการตั้งค่าไฟนี่เพื่อนๆดูได้นะครับ เป็นระบบ manual นะตัวนี้ ถ้าใครมีจอยคีย์บอร์ดนะครับ มีเมาส์กับคีย์บอร์ด ผมแนะนำว่าเอามาเล่นนะครับเกมนี้ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน หากคลิปวิดีโอนี้เป็นประโยชน์ในการตั้งค่าเล่นเกมของเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ผมขอกำลังใจคนละ1ไลค์นะครับ และติดตามช่องผมด้วยนะครับ ผมเพิ่งทำได้2 เดือน ขอบคุณครับ